เบื้องต้นนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องทอยทอยหรือยังฮะ
นิดเดียวค่ะคุยกับน้องแค่นิดเดียวจริงๆเอมมี่ให้คืนพี่ทนายเจมส์เข้าไปคุยกับน้องแล้วนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างนะคะเอมมี่อยากให้พี่ๆคุยกับพี่ทนายเจมส์ดีกว่านะคะ
รบกวนถามนิดนึงค่ะเบื้องต้นเนี่ยน้องน้องพูดอะไรกับเอมี่บ้างอะคะ
น้องร้องไห้มากกว่า
อืม
ร้องไห้มากกว่ามันคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ เห็นบอกว่าคุณทอยทอยเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้าสังกัดของคุณเอมมี่
อืม
ใช่ค่ะจริงๆเอมมี่มาในวันนี้ก็คือเอมมี่มาใน อย่าเรียกว่าเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรเนาะเป็นพี่สาวดีกว่า
อืม
มาในฐานะพี่สาวมาก็เป็นห่วงเนาะเราก็อยากรู้ว่ามันความจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ ตัวเอมมี่เองก็คือถ้าน้องผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะแต่ตอนนี้มันเรื่องทุกอย่างเอมมี่อยากให้รอทางทนายก่อนนะคะ
เห็นบอกว่านี่ก็เป็นชนวนหนึ่งในการก่อเหตุด้วย
อืม
เรื่องอะไรคะ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไปสู่การทะเลาะกันของทั้งสองฝ่ายอันนี้จริงเท็จยังไงครับ
เรื่องการเซ็นสัญญา
อ๋อคือน้องเซ็นสัญญากับเอมมี่แล้วทำให้เกิดทะเลาะกันเหรอคะ
ครับอันนี้จริงไหมครับ
อันนี้เอมมี่ไม่ทราบ
อืม
อืม
จริงๆค่ะ
ครับ
จริงๆมันมีปัญหาก่อนหน้านี้ไหมครับกับการเซ็นสัญญากับเขาแล้วเขามีแฟนอยู่แล้วอะครับ
จริงๆก่อนหน้านี้เอาตรงๆน้องไม่ได้มีแฟนนะคะ น้องไม่ได้มีแฟนจริงๆน้องเขาเพิ่งคบกันเองค่ะ
แล้วเขาไม่มีการมาปรึกษาไหมครับกับเรื่องการเซ็นสัญญาเพราะว่าในข่าวบอกว่าผู้หญิงไม่อยากให้เซ็นสัญญาอะไรเงี้ย
อันนี้เอมมี่ไม่ทราบจริงๆค่ะคือที่คุยกับน้องน้องมาก็คือ เมื่อวานมันเป็นวันที่เราประชุมอะนะคะแล้วก็น้องก็โอเคคุณแม่ลูกจะไปเซ็นสัญญาบอกอ๋อมาเลยลูก
อืมอืม
อืม
เอมมี่ก็บอกน้องแบบนี้
อืม
ค่ะ
จริงๆในตัวสัญญามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆเหมือนทั่วไปเลยค่ะอย่างนักแสดงคนอื่นๆทั่วไปเหมือนกันหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องเสือเองก็เหมือนกันค่ะคือสัญญาเหมือนกันหมดเลยแล้วเอมมี่ไม่ได้เป็นคนร่างเองเรามีทนายในการร่างสัญญาค่ะ
เห็นเหมือนมีรายงานมาว่าพอเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บเขาก็เก็บข้าวเก็บของจะออกจากบ้านฝ่ายหญิงอะไรเงี้ย
อันนี้เอมมี่ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆเนาะเอมมี่ไม่ทราบจริงๆคือเอมมี่รู้ต้องรู้อะรู้อะไรเอมมี่ก็ตกใจแล้ว ก็พยายามรวบรวมสติสมาธิเพื่อที่จะมาที่นี่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้มีการมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการที่เขามีแฟนหรือว่า
ไม่เลยค่ะเพราะจริงๆจริงๆแล้วน้องเป็นคนน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะแล้วก็น้องเป็นคน friendly น้องเป็นคนทำงานดีแล้วก็เอมมี่ก็เลยทาบทามน้องว่า มาอยู่บริษัทพี่ไหมมาเป็นนักแสดงในสังกัดพี่ไหมแค่นั้นเองค่ะคือน้องตรงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากถ้าณวันนี้บริษัทเอมมี่จะต้องมีนักแสดงเอมมี่ก็อยากได้นักแสดงเป็นมืออาชีพคือเรื่องเวลามันสำคัญกับพวกเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการคุยกันเพิ่งจริงๆอ่ะเพิ่งรู้จักน้องร่วมงานกันได้แค่แป๊บเดียวค่ะได้แค่ไม่กี่เดือนเอง
เอาจริงที่เอมมี่รับรู้ว่าน้องมีแฟนเมื่อไหร่คะ
เมื่อกี้มีการถามน้องมาน้องเพิ่งคบกัน เมื่อ27ไหม27กรกฎาคม25กรกฎาคมค่ะ
อืม
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่เจอเราได้ถามว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างข่าวไหมเพราะตอนนี้ข่าวตีไปแล้วว่าน้องเป็น ผู้กระทำผิด
คือตอนนี้น้องยอมรับนะคะน้องยอมรับแล้วน้องก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนแต่ว่ามันมีการเกิดเรื่องกันก่อนซึ่งน้องก็บอกว่าเมื่อกี้ก็เลยตัวเอมมี่เองเข้าไปไม่ได้เนาะตามเขาให้ทนายเข้าไปก็ คุยกับทนายเอมมี่คิดว่ารายละเอียดทุกอย่างอยากให้คุยกับพี่ทนายเจมส์มากกว่า
เมื่อกี้อย่างที่เอมี่บอกยอมรับคือยอมรับในเรื่องอะไร
ก็น้องเป็นคนพูดเองน้องเป็นคนโทรมาบอกตำรวจเองค่ะ
อืม
อ่าฮะก็ดูที่เจตนาน้องดีกว่านะคะก็ เอาตรงๆหนูก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่คิด
เราเคยรู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะน้องเพิ่งคบกันคือก่อนหน้านี้น้องอยู่กับเราเอมมี่พาน้องไปทำงานทุกที่น้องบอก
ครับ
มีแฟนไหมบอกคุณแม่นะบอกแม่หนูไม่มีหนูไม่มีค่ะ
อืม อืมค่ะที่มี
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยน้องร้องไห้ตลอด
อืม
คือน้องบอกอารมณ์ชั่ววูบจริงๆใช่ไหมคะ
หนูยังไม่ได้คุยอะไรแบบลึกมากมายขนาดนั้นแค่บอกน้องว่าตั้งสติตั้งสตินะแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะคือแบบ
อืม
อยากให้ใช้สติก่อนตั้งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆตอนนี้หนูแทบไม่มีสติมากกว่าน้องแล้วอะ
ครับ ในสัญญามีการระบุไหมครับว่าเซ็นสัญญากับทางบริษัทคุณเอมมี่เสร็จปุ๊บจะต้องมีการ ย้ายออกจากบ้านมาอยู่อะไรตามที่พักของเรามีไหมฮะ
ที่เจมส์อะครับ
ไม่ค่ะไม่มีเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
ไม่มี
อันนี้เป็นสัญญากี่ปีคะพี่เอมมี่
อืม
จริงๆนักแสดงของเราก็จะเนี่ย2 ปี3 ปี5 ปีค่ะแล้วแต่ความสมัครใจของน้องๆค่ะ
อย่างนี้คือเซ็นไปแล้วใช่ไหมวันนี้เซ็น
น้องทอยทอยนี่
น้องเพิ่งเซ็นเมื่อวานเองค่ะเพิ่งเซ็นเมื่อวานแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนหัว
เซ็นเมื่อวาน
IG Facebook เป็นชื่อเอมมี่เองค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เมื่อวานที่น้องเข้าไปเซ็นเนี่ยก็คือยังปกติไหมคะน้องยังร่าเริงสดใสปกติไหมคะ
ร่าเริงคุณแม่อะไรแบบเนี้ยค่ะคือสไตล์น้องอะค่ะ
อืมอืม
อย่างพอตอนนี้น้องเป็นเด็กในสังกัดแล้วเรามีแนวทางในการ สู้คดียังไงหรือช่วยเหลือน้องยังไง
จะดำเนินการยังไงต่อ
คืออย่างที่บอกค่ะตอนนี้เรื่องนี้ทุกอย่างมันก็ถึงเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการของกฎหมายใช่ไหมหนูก็อยากให้ทุกอย่างให้พี่ทนายเจมส์เป็นคนให้คำตอบดีกว่าให้พี่ทนายเจมส์พูดหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่ากลัวจะเสียรูปคดีหนูไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆค่ะ
อย่างนี้ไม่มีผลต่อ series ที่น้องจะแสดงไหมครับผม
ตอนนี้เอมมี่อยากให้มองเรื่องนั้นเป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนเพราะว่าเอมมี่มองว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างซีเรียสมากแต่ถ้าอย่างที่บอกคือเรื่องความให้โอกาสหรืออะไรเงี้ยเอมมี่บอกตรงๆมันยังพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้มันหายใจไม่ทั่วท้องแล้วอ่ะ
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ปรึกษาของบริษัทยามาครับเอนเตอร์เทนเมนต์
เบื้องต้นได้คุยกับน้องทอยทอยเป็นยังไงบ้างครับได้คุยประเด็นไหนบ้างครับ
คุยเรื่องข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่คราวนี้ดูเหมือนน้องเขายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อเท็จจริงทั้งหมด เพราะอยู่ แกร้องไห้ตลอดเลย นะครับแล้วก็ดูอาการยังไม่พร้อมเพราะว่าตัวสั่น นะครับก็เลยยังไม่ให้ข้อเท็จจริงที่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวขอประกันตัวออกมาก่อนนะครับ
ครับ
คร่าวๆน้องเล่าว่าอะไรบ้างพี่น้องพูดอะไรบ้างวันเนี้ย
น้องก็พูดว่าน้องเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ผมก็เลย ดูแลอาการน้องยังไม่พร้อมข้อเท็จจริงทั้งหมดก็เลย ขอสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพร้อมไหมหลับประกันตัวอะไรเงี้ยครับก็เลยจะหาวิธีที่จะประกันตัวก่อนครับ
แต่ว่าเหตุการณ์น้องยังไม่ได้เล่าละเอียดใช่ไหมคะว่าก่อนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นหรือว่า
ใช่ใช่เล่าคร่าวๆผมต้องบอกก่อนนะครับคดีนี้เป็นคดีอาญาผมไม่สามารถให้ข้อเท็จจริงในรายละเอียดได้หมด
มูลเหตุอะไรยังไง ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าน้องรับไหมว่าน้องเป็นคนทำน้องรับว่าน้องเป็นคนทำเองแล้วก็เป็นคนโทรศัพท์ ไปแจ้งตำรวจเพื่อให้เอารถพยาบาลเนี่ยมารับผู้บาดเจ็บตอนนั้นนะครับ ครับ
ทำนี่คือทำอะไรครับพี่เจมส์
อะไรนะครับ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรหมายถึงอะไร
คือแทงหรือว่ายังไง
เขา
ที่รับมาครับ
อันนี้พี่ยังไม่ได้ถามชัดเจนว่าสาเหตุที่มาที่ไปมันอะไรมันจะรุนแรงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาบอกในอย่างหนึ่งก็คือ20 แผลเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะ
อืม
ผมว่าไม่ใช่20 แผลนะที่ทำนะแต่คือน้องถามว่าน้องมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วผมจำไม่ได้ครับ
อืม
เขาพูดแค่นี้
อืมแต่คือเขาบอกว่าไม่ได้แทงถึง20แผล
นะครับ อันนี้เขาพูดใช่ครับ
เขาบอกว่าเป็นการยื้อแย่งมีดกันหรือว่าแบบขาดสติแล้วก็ทำลงไปแบบพลั้งมืออะไรยังไงบ้าง
อืม
อันนี้จากผมถามเนี่ยผม ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเยื้อแย่งหรือเปล่าแต่ตามตัวน้องก็มีบาดแผลเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าแผลมันเกิดจากอะไรนะ เนี่ยก็ต้องให้ทางตำรวจส่งไปตรวจร่างกายเหมือนกันครับ
น้องบอกไหมคะว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรยังไงก่อนที่มันจะเกิดเหตุอะค่ะ
คือทะเลาะกันน่ะมันมีทะเลาะกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ที่น้องบอกนะแต่ว่าด้วยสาเหตุผลกลใดที่แท้จริงเนี่ยผมต้องขอไปถามดูอีกทีนึงโดยรายละเอียด
อืม
นะครับ
พี่เจมมันเกี่ยวกับเรื่องที่น้องไปเซ็นสัญญากับเอมมี่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่คุย
เกี่ยวกับสัญญาไหมคือ อันนี้เดี๋ยวผมขอให้น้องมาตอบเองดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับ
อืม
ทางน้องเองได้พูดขอโทษหรือพูดอะไรถึงฝ่ายหญิงไหมคะ
ยังจ้ะยังจ้ะยังไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นเพราะอย่างที่บอกคือเขายังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรเลยตอนนี้
อืม
นะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตำรวจเขาจะเรียกมาให้ปากคำเบื้องต้นนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็อาจจะ ให้ข้อเท็จจริงหรือจะไม่ให้ก็ได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขา
ทางครอบครัวน้องประสานมาหรือยังคะกับทางตำรวจ
ยังครับ ยังครับ
ก็คือจะประกันตัวในวันนี้ใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้จ้ะ
อ๋อ
อืม
มีการเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้เท่าไหร่ฮะในการประกันตัว
วันนี้ผมลองสอบถามดูแล้วคือน้องเองก็ไม่พร้อมเรื่องหลักประกันก็เลยหาช่องทางอื่นๆเช่นอาจจะซื้อประกันอิสรภาพหรืออาจจะติดเครื่อง EM อย่างเงี้ยครับ
ถ้าใช้หลักประกันนี่มันประมาณเท่าไหร่คะสำหรับคดีนี้
โดยทั่วไปประมาณ 500,000
อืมซึ่งน้องไม่พร้อม
ใช่
ค่ะ
พี่เจมส์หนักใจไหมครับ
ไม่ได้หนักใจอะไรครับเพราะว่า ผมไม่ได้เป็นคนทำเอง <laughs> คือเบื้องต้นต้องบอกก่อนผมยังไม่ได้เป็นทนายในคดีนะครับน้องก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจ้างผมหรือเปล่านะครับแต่
อืม
วันนี้ผมมาคือผมมาในฐานะของที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทยามานะครับมาดูแลน้อง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่น้องว่าน้องจะ เอาใช้พี่เจมส์นี่แหละหรือยังไงนะครับอันนี้อีกทีหนึ่ง
พี่เจมส์คะแต่ทันทีที่เข้าไปหาน้องเนี่ยคือน้องร้องไห้เลย
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังสั่นยังสั่นอยู่ยังไม่หยุดเลย
อืม
นะครับ
มีการคุยกับครอบครัวฝ่ายหญิงไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คุยเลยจ้ะ
มีการเจอกันไหมคะในห้องเมื่อสักครู่นี้
เจอใคร
เจอกัน
เจอกับครอบครัวฝ่ายหญิงอะค่ะ
ฝ่ายหญิงอะ
ไม่ได้เจอ
ไม่
แล้วหลังจากนี้นี่จะต้องติดต่อพูดคุยกับฝ่ายหญิงบ้างไหมคะฝ่ายทางครอบครัวเขาอะ
ก็ควรจะคุยครับแต่คราวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านซึ่งมีสองคนรู้ครอบครัวของเขาก็น่าจะไม่รู้ข้อเท็จจริงนะถ้าผมคิดนะ
ดูแล้วมีเหตุที่เป็นการป้องกันตัวไหมครับ ดูแล้วเบื้องต้น
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับแต่โดยทั่วไปคือการป้องกันตัวเนี่ยมัน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ ทำร้ายอะไรนะโดยทั่วไปการป้องกันตัวคือ ป้องกันตัวเพื่อให้ภยันตรายนั้นหมดไปหรือยุติ นะครับนี่คือหลักการของการป้องกันตัว
อย่างอันนี้มันมีเรื่องโรคเข้ามาเกี่ยวด้วยครับของฝ่าย
ฝ่ายหญิงใช่ไหม อันนี้ดูจากที่เขาโพสต์ใน Facebook ที่ผมก็เพิ่งดูเมื่อเช้านี้เข้าไปดู
อืมอืมใช่
Facebook น้องผู้หญิงเขาเหมือนกับเขาบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเป็นไบโพล่าอะไรเงี้ยที่เขาพิมพ์เองนะ
ใช่ครับ
แต่เป็นจริงหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้ไง ครับ
เขามีใบรับรองแพทย์อย่างนี้ในทางกฎหมายค่ะในการทางการสู้คดีมันจะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดอะค่ะพี่
สู้คดีสำหรับผู้ชายเหรอ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องดูก่อนว่าน้องเขาจะประสงค์ไปแบบไหนผมต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้คุยรายละเอียดไง
อืม
อืม
ให้รายละเอียดเยอะไม่ได้ครับ
อืม โอเคค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ